สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ด้วย wordpress นะครับผมอ่ะเข้าเรื่องเลยกันสิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมีนี่แหละครับตามรายการที่เห็นอยู่ครับ xampp ครับเป็นโปรแกรมสำหรับจำลองเว็บเซิร์ฟเวอร์บนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือไฟล์ของอ่าตัว wordpress เองนะครับผมดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้เลยนะครับครับอันดับแรกเราก็ไปที่นี่เลยครับไปที่เว็บแรกของเราเลยครับคือ apache friend dot org นะครับผมเพื่อที่จะดาวน์โหลดไฟล์ xampp มาติดตั้งนะครับผมโดยให้เราเลือกไปที่ for Windows นะครับผม xampp for Windows เวอร์ชัน ห้าจุดหก ครับผมครับขอโหลดแป๊บนึงนะครับผมนี่เป็นเพิ่งติดตั้ง Windows ใน VMware ครับเพราะว่าเครื่องที่ใช้จริงๆมันติดตั้งไปแล้วก็เลยมาถ่ายนี้ก่อน
ทำไมพี่
รอแป๊บครับผม
พี่พี่นี่แหละเขาตอบได้แปดร้อยเต็มคนที่เขาตอบได้ก็เรามันเต็มเท่าไหร่
ครับหลังจากที่ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ทำการติดตั้งได้เลยครับโดยการกดเปิดไฟล์ขึ้นมาเลยอ้าวอ่าอันนี้มันนามสกุลไฟล์มันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น ดี เอ็กซ์ อี ครับรอแป๊บครับรอสักครู่ครับผมเครื่องอาจจะช้าหน่อยหน่อยนะครับ
หมูอ่ะแปดร้อย
โปรแกรมก็จะเตือนว่าสำหรับ สามสิบสอง บิตเท่านั้นนะครับผมก็ในนี้เราก็จะเลือกว่าเราจะติดตั้งอะไรบ้างนะครับผมที่เราใช้ก็มีแค่ Apache MySQL ภาษาที่ใช้ก็ พี เอช พี แล้วก็ตัวจัดการฐานข้อมูลเป็น พี เอช พี MyAdmin นะครับผมหลังจากที่เราเลือกได้โอเคแล้วเราก็ next เลยครับผมครับนี่ก็ดูว่าติดตั้งไว้ตรงไหนครับ next เลยนี่ไม่ออกครับติ๊กออกก่อนครับจากนั้นก็เริ่มติดตั้งครับผมกด next ไปเลยครับรอสักครู่ครับโปรแกรมก็จะเริ่มติดตั้งลงบนเครื่องของเรานะครับผม
ไม่มีตังค์ให้หาเอง
ครับ หลังจากที่เรา
โอ้ยเริ่มหมดแล้วจะหมด
ได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมก็ คลิกที่ finish แล้วก็ให้มันเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับผม
เดี๋ยวพี่แย้
ครับก็เลือกภาษาเป็นอังกฤษนะครับผม แล้วก็ save ครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาหลังจากที่เราติดตั้ง xampp ครั้งแรกนะครับผม ให้เรากด Start Service ที่เราจะใช้เลยครับ มีอยู่สองตัวที่เพิ่งติดตั้งครับผม Web Server แล้วก็ MySQL ครับผม Allow ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คว่ามันทำงานได้หรือยังนะครับผม โดยการพิมพ์ที่ ช่อง ยู อาร์ แอล ของเบราว์เซอร์นะครับผมว่า localhost นะครับ เพื่อเป็นการเช็คว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์เราทำงานหรือยังนะครับ อืม เหมือน ไอ อี จะทำงานได้ไม่ เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะ ขอลงโครมหน่อยนะครับ ถ้ามาหน้านี้แปลว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์ทำงานได้สมบูรณ์แบบครับ ลองไปเช็คหน้าฐานข้อมูลของเราหน่อยแล้วกันครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นหน้าตาของ พี เอช พี MyAdmin ซึ่งเอาไว้จัดการฐานข้อมูลครับ เหมือน ไอ อี จะไม่รองรับ JavaScript หรือเปล่าครับ อ่า พี เอช พี ก็จะแจ้งมาว่า อ่า user root ของเรายังไม่มีการตั้ง password ครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องมาตั้ง password ให้กับ MySQL ก่อนนะครับ โดยคลิกที่ ปุ่ม อ่า shell ข้างๆนะครับ ในหน้าของ Control Panel ของ xampp นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำสั่งตามนี้เลยครับผม อ่า พิมพ์ว่า MySQL ครับผม แล้วก็ ต่อด้วย ขีด u ก็คือ username นะครับ เว้นวรรคแล้วก็ต่อด้วย root ก็คือ username ที่ใช้ที่ชื่อว่า root แล้วก็ต่อด้วยชื่อฐานข้อมูลของ MySQL ครับผม จากนั้นก็กด enter ไปหนึ่งครั้งครับ มันจะไม่ถามหา password เพราะเรายังไม่ได้ตั้งครับผม ก็จะเข้าได้เลย ให้เรา พิมพ์คำสั่งต่อไปนี้เพื่อตั้ง password ให้กับ root นะครับผม ครับหลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วให้กด enter หนึ่งครั้งครับผม แล้วหน้า command ก็จะแจ้งว่า query OK ครับผม เสร็จแล้วครับ ให้เราลอง quit ก่อนนะครับผม โดยพิมพ์คำสั่ง quit ออกมา และลองอ่า เข้าใหม่อีกครั้งครับ โดยต่อจาก คราวนี้ให้พิมพ์ขีด p ด้วยเพื่อให้ใส่ password ตอนล็อกอินด้วย username root นะครับผม กด enter หนึ่งครั้ง ทีนี้ก็จะเริ่ม อ่า MySQL ก็จะเริ่มถามหา password ที่เราเพิ่งตั้งไปเมื่อสักครู่นะครับผม อ่า ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราพิมพ์รหัสผ่านที่เพิ่งตั้งไปเมื่อสักครู่ครับ ก็ลองล็อกอินดู enter เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เป็นการตั้งรหัสผ่านให้กับ MySQL ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องมาเซตค่าให้กับ php myadmin ของเราครับ อ่า ให้เรา stop service ของ MySQL ก่อนนะครับผม เว็บจะได้ทำงานใหม่ได้ ในตอนนี้ php myadmin ของเรายังกำหนดค่า password เป็นตามไฟล์ config นะครับ เราต้องไปแก้ไฟล์ config ซึ่งอยู่ใน xampp php myadmin แล้วก็ config dot inc dot php นะครับผม ให้เปิดไฟล์ขึ้นมาแก้ครับ โดยใช้ text editor ตัวไหนก็ได้ครับ ในที่ผมใช้เป็น wordpad แล้วกันครับผม ครับ ในนี้นะครับ บรรทัดที่เขียนว่า config auth type เท่ากับ config ให้เปลี่ยนเป็น cookie ครับผม ทีนี้อพอเวลาเราเข้า localhost slash php admin มันก็จะถามหา password ก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้จากไฟล์ config แล้วนะครับผมแล้วให้เราทำการ save แล้วก็ออกไป start service ของ MySQL อีกรอบครับผม กด start เลยครับ จากนั้นก็ลองเข้าดูครับ เหมือนว่า ไอ อี จะโง่ไปหน่อยครับ อ่า ไม่รองรับสคริปต์หลายอย่าง อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตลง Google Chrome สักครู่นะครับผมครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Chrome เรียบร้อยแล้ว เราจะลองเข้า localhost ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมช้านิดนึงครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวลองเข้าเป็น php myadmin นะครับผม เรียบร้อยครับ username ที่ใช้ในการล็อกอินก็เป็น root นะครับผม แล้วก็ password ที่เราไปตั้งไว้ตอนแรกนะครับ ลองเข้าดูเพื่อจะเช็คว่าทำงานได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ เสร็จสมบูรณ์ครับ อ่า ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ติดตามได้ในคลิปถัดไป สำหรับใครที่ยังสนใจอยู่ช่วยกด Subscribe อ่า Channel ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ